สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ คลิปนี้เปิดคลิปกันแบบนี้เลย เข็มขัดนากนะฮะได้ทุกวันจริงๆ เจอได้เรื่อยๆ และเข็มขัดนากอันนี้เป็นเข็มขัดนากของฮั่วเซ่งเฮงมาพร้อมกล่องสวยสดงดงามด้วย อันนี้แปลกใจมากระยะเวลา ห้าสิบ ปีแต่กล่องเนี่ยไม่ไม่บุบสลายนะดูกล่อง อันที่ทึ่งทึ่งกว่าเข็มขัดนากก็คือกล่องที่เก็บได้แบบสวยงามมามามาพร้อมผ้าแบบนี้ นี่อย่างนี้ เห็นไหมสวยงามครับ เข็มขัดนากเนี่ยเราซื้อกันได้ทุกวันฮะหลักการซื้อก็ซื้อกันแล้วก็ยิงเปอร์เซ็นต์เงี้ยแล้วก็ยึดตามราคาทองที่ประกาศแล้วก็มาซื้อกัน คูณกับเปอร์เซ็นต์ที่ออกมา แต่เนี้ยคลิปเนี้ยจะมาพูดถึงว่าทุกคนก็เห็นว่าราคาทองมันขึ้นใช่ไหมเดี๋ยวผมพาไปดูป้ายราคาทอง ราคาทองเนี่ยขึ้นเอาขึ้นเอาฮะวันเนี้ยที่ทำคลิปอยู่เนี่ยวันนี้จะอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันหกร้อย บาท แล้ว ห้าหมื่นสี่พันหกร้อย บาทเนี่ย ทองมันขึ้นใช่ไหมนากก็ขึ้น วิธีการคิดคิดอย่างนี้ครับ ถ้าราคานี้เป็นทอง เก้าสิบหกจุดห้า ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เวลามันขึ้นใช่ป่ะ ขึ้นทีละร้อยทีละสองร้อยแล้วแต่เขาประกาศ แต่นากเนี่ย สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ก็แสดงว่าใน เก้าสิบหก นากเนี่ย สามสิบ กว่าก็คือ หนึ่งในสาม ส่วน หนึ่งในสาม ส่วนสมมุติว่าราคาทองขึ้น หนึ่งพัน เข็มขัดนากเส้นนั้นน่ะก็จะมีราคาทองของเข็มขัดนากเนี้ยขึ้นไปประมาณสักบาทละสามร้อยคุณคิดง่ายๆอย่างนี้เลยขึ้นหมื่นหนึ่งเข็มขัดนากก็ขึ้น สามพัน เราคิดกันแบบนี้เลย ถ้าไม่ต้องคูณกันตามเปอร์เซ็นต์นะ เราคิดกันแบบว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งในสามส่วน ทีเนี้ยเข็มขัดนากเส้นหนึ่งอ่ะปัจจุบันนะฮะ ถ้ามีใครมาขอซื้อคุณที่เส้นหนึ่งแสนหนึ่งแสนห้าคุณไม่ต้องขายนะ คุณลองเอาไปเช็คเปอร์เซ็นต์ดูก่อน เพราะว่าเข็มขัดนากเส้นเนี้ยปัจจุบันเนี่ยสองแสนขึ้นไปแล้ว อย่างเส้นนี้นะฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบสามกรัม หนึ่งร้อยแปดสิบสามกรัม ราคาเส้นนี้ที่ซื้อไว้นะฮะ เกือบ สองแสนสี่หมื่น บาทขาดนิดๆแสดงว่าปัจจุบันนากมีราคาสูงเช่นกันนะฮะ ถ้าใครอยากจะซื้อหรืออยากจะขายนากแบบนี้นะ ลองติดต่อเข้ามา เรามีขายนะฮะ อย่างเราซื้อไว้อย่างเงี้ย อันเนี้ยก็มีคนสนใจที่จะรับต่อ หลักการการขายต่อของผม ผมขอแค่ สองเปอร์เซ็นต์ จากราคาทองเท่านั้น ต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็นมือสองถูกไหมมันเป็นมือสองนะ ถ้าคุณอยากซื้อของมือหนึ่งใหม่ๆเลยก็คือต้องอ่านตามห้างทองหรืออะไร แต่ถ้าคุณรับได้ในเนี่ย ไม่มีบุบสลายนะ แล้วก็ขัดเวลาส่งอะขัดได้ ดูกล่องซะก่อน อ่า ถ้าของสวยๆมาจะอยู่ไม่ค่อยนาน อ่ะ เดี๋ยวลองมาตรวจเช็คก่อน ต้องเรียกว่าเฮียผู้อุปการะคุณเข็มขัดนากมาดีโดยเสมอมานะฮะ เป็นคนชอบเข็มเก็บเก็บเข็มขัดนาก พอเราได้มาอย่างเงี้ยฮะ เราก็ก็ซื้อจากลูกค้านะฮะ แล้วก็เปิดขายให้เฮีย แล้วก็จะขัดให้ใหม่นะ ไปพร้อมกล่องนะ เส้นนี้ครับหนึ่งเส้น แล้วก็เส้นนี้อีกหนึ่งเส้น อันนี้สวยมากนะ อันนี้เป็นของนี่ เส้นเฮงหลี เปอร์เซ็นต์ดีด้วย ใส่ถุงผ้าแบบนี้ อ่ะ จะซื้อเข็มขัดนากก็ได้ หรือจะเรียนดูทองก็ได้นะ มา ขอบคุณมากครับพี่ อ่ะส่งมอบสองเส้น ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ